สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ เตรียมจับแอดมินเพจกว่า ยี่สิบ คน เล็งเอาผิดอีกกว่าร้อยคนร่วมไลค์แชร์นะครับ จากกรณีพลตำรวจตรีวิจารณ์ จดแตง หัวหน้าส่วนปฏิบัติการคณะทำงานด้านกฎหมายคณะรักษาความสงบแห่งชาติ พร้อมพันเอกบุรินทร์ทองประไพ เสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาฝ่ายกฎหมายคสช เข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายธนกรหรือเอฟสิริพรไพบูลย์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวอำเภอเมืองสมุทรปราการ ที่ฐานเข้าควบคุมตัวเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา เนื่องจากสืบสวนพบว่าเป็นผู้โพสต์แผนผังการทุจริตโครงการราชภัฏอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในข้อหาหมิ่นเบื้องสูง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ข้อหาปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และพรบคอมพิวเตอร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้น เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พนักงานสอบสวน บกป เข้าขออำนาจศาลทหารเพื่อออกหมายจับนายธนกร และศาลได้พิเคราะห์หลักฐานแล้วจึงอนุมัติออกหมายจับเลขที่ หกสิบสามทับสองห้าห้าแปด ให้จับกุมนายธนกรในข้อหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และพรบคอมพิวเตอร์ สองห้าห้าศูนย์ รายงานข่าวแจ้งอีกว่าจากการสอบสวนเจ้าพนักเจ้าหน้าที่พบว่าแอดมินของเพจสถาบันคนเสื้อแดงแห่งชาติมีจำนวนกว่า ยี่สิบ คน ขณะนี้เจ้าหน้าที่มีข้อมูลของแอดมินทั้งหมดแล้ว อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเตรียมดำเนินคดี นอกจากนี้ เจ้าหน้าที่ยังรวบรวมรายชื่อเจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่เป็นสมาชิกเพจดังกล่าว ที่กดถูกใจและกดแชร์ข้อความ หรือรูปภาพที่ไม่เหมาะสม ส่อเขาว่าจะกระทำความผิดข้อหาหมิ่นสถาบันเบื้องสูง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เอาไว้ทั้งหมดแล้ว สำหรับเรื่องดังกล่าว ฝ่ายกฎหมายคณะรักษาความสงบแห่งชาติ จะดำเนินการจับกุมบุคคลที่ทำผิดกฎหมายในลักษณะที่ส่อว่าเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอย่างเด็ดขาด หลังจากนี้จะออกหมายจับกลุ่มบุคคลในฐานความผิดนี้เพิ่มเติมอีกหลายร้อยรายนะครับ